안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาวๆฟิมมี่ LE SSERAFIM กันกับการที่ฟิมมี่เนี่ยได้ขึ้นแสดงนะครับในงานคอนเสิร์ตของมหาวิทยาลัยหรือว่าเทศกาลดนตรีของมหาวิทยาลัย ตอนนี้ชาวเกาหลีเนี่ยเขาชื่นชมฟิมมี่กับการแสดง performance และการร้องสดบนเวทีครั้งนี้นะครับแถมยังบอกว่า LE SSERAFIM ได้เปลี่ยนเทศกาลของมหาวิทยาลัยให้กลายเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองได้ภายในชั่วพริบตา จากกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆในเรื่องการร้องนะครับที่เกาหลีเนี่ยมีต่อ LE SSERAFIM การมองหรือบางคนใช้อคติในการมองการแสดงการร้องสดของฟิมมี่ไปทำให้แบบบางคนก็คือย้ำๆอยู่อย่างนั้นว่าฟิมมี่ไม่เก่งฟิมมี่ไม่เลิศแต่ในตอนนี้เนี่ย LE SSERAFIM ก็เดินหน้านะครับโชว์ความสามารถโชว์ skill ทักษะทางด้านการร้องให้ได้เห็นกันอย่างเต็มที่เอาให้รู้กันไปเลยว่าที่พวกคุณสบประมาทไหมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นพวกเราสามารถทำได้ดีกว่าที่ทุกคนคิดและในตอนนี้ดูเหมือนว่า LE SSERAFIM จะพิสูจน์ให้เห็นกันแล้วนะครับว่าที่ชาวเกาหลีบางส่วนเนี่ยโจมตี LE SSERAFIM ไว้มันไม่ใช่เรื่องจริงเลยพวกเธอสามารถที่จะ perform ได้ดีและสามารถที่จะร้องได้ดีมากด้วยนะครับด้วยความสามารถของ member ทั้งห้าคนการแสดงบนเวทีครั้งนี้ทุกคนบอกว่า LE SSERAFIM นั้นดูมั่นใจในตัวเองมากขึ้นทั้งการร้องการเต้น entertain ทุกอย่างมันเป็นไปในทางที่ดีหมดเลยการแสดงใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยประมาณกว่าสี่สิบนาทีนะครับดังนั้นเนี่ยต้องใช้พลังมากๆเลยเวลาที่อยู่บนเวทีแต่ทุกคนทั้งห้าคนไม่ว่าจะเป็นอึนแชคาซึฮะแชวอนซากุระแล้วก็ยุนจินนะครับทุกคนสามารถที่จะ entertain แล้วก็พาแฟนๆที่อยู่ด้านล่างเวทีเนี่ยสนุกไปพร้อมกันด้วยกันตลอดระยะเวลาในการแสดงได้เป็นอย่างดีแถมเสียงยังดีไม่มีตกอีกด้วยแม่เกาเขาก็เลยชื่นชมมามากๆนะครับว่า LE SSERAFIM นั้นสามารถที่จะเปลี่ยนงานเทศกาลของมหาวิทยาลัยให้กลายเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองได้ไม่ว่าจะเวทีไหนจะมหาวิทยาลัยไหนก็ตามเป็นการชื่นชมที่อวยหนักมากแต่ว่าการร้องการแสดงของ LE SSERAFIM ก็ทำให้เห็นแล้วว่าคำชมที่แม่เกามอบให้ในตอนนี้มันปฏิเสธที่จะไม่รับไม่ได้เพราะว่ามันเลิศมากจริงๆนะครับทุกคนคิดยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันมานะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของฟิมมี่ให้ทุกคนติดตามกันเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอันยอง